นะครับในปพ.ชุดนี้เราสามารถเช็คชื่อแบบซ้ำ วันเดียวกันได้ไหมตอบว่าได้นะครับกรณีที่เราต้องการแก้ไขนะครับเราต้องการแก้ไขสมมติว่าเรา เช็คไปแล้ว มีการผิดพลาดนะครับเราก็สามารถเช็คซ้ำได้นะครับแต่ว่ามันจะมี pop-up ขึ้นมาแจ้งนะครับว่าวันนี้เราได้ เช็คไปแล้วก็ลองดูนะครับว่า วันที่ 29 นะครับมีข้อมูลอยู่แล้ว วันที่ 29 ของวิชาภาษาไทยนะครับถ้ามีข้อมูลอยู่แล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าแอปมันจะไปค้นหาในปพ.นะครับเนื่องจาก ในปพ.นี้มันจะมีข้อมูลเยอะหน่อยนะครับก็จะโหลด ก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับวันที่นี้มีข้อมูลการมาเรียนอยู่แล้วเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ผมได้ระบุว่าเป็นวันหยุดนะครับถ้าเราต้องการแก้ไขก็กดที่เช็คใหม่นะครับแต่ถ้า ไม่ต้องการเช็คซ้ำนะครับก็ยกเลิกได้นะครับก็สามารถแก้ไขได้ครับถ้าเช็คใหม่ครับก็จะขึ้นเมนูเหมือนกับเช็คชื่อนี่แหละแต่ถ้าเราต้องการระบุว่าเป็นวันหยุดก็กดตรงนี้นะครับแต่ถ้าจะเช็คชื่อปกติก็ปิดตรงนี้แล้วก็ชื่อก็จะแสดงขึ้นมาตรงนี้ เราก็แก้ไขเราก็เช็คใหม่นะครับแล้วก็กดบันทึกก็เป็นการแก้ไขทับของเดิมนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ กู้ของเดิมกลับมาได้นะครับถ้าเราทำก็คือ แทนที่ลงไปเลยไม่สามารถกู้ได้นะครับ แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนื่องจากว่าถ้าเราเช็คชื่อก็ เด็กแค่ไม่กี่คนนะฮะของวิชาเราก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เราก็เช็คใหม่ได้แทนที่เลยนะครับอันนี้ ลองผมเช็คก่อนหน้านี้ผมได้ระบุว่าเป็นวันหยุดแต่ว่าผมจะเปลี่ยนนะครับไม่ใช่วันหยุดบางทีเราเกิดการผิดพลาดก็ได้นะครับ ก็เช็คว่าคนนี้ขาดนะฮะ แล้วก็คนอื่นมาหมดก็กดบันทึกก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับการเช็คชื่อปกติทั่วไปนะครับ จากนั้นเราก็รอนะฮะรอจนกว่า บันทึกเสร็จสิ้นนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเคครับการบันทึกเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ